ช่างดำเคยได้รับรางวัลยอดเยี่ยมรางวัล ทรงเกียรติจากวัดท่าหลวงมาแล้วอันดับที่หนึ่งประเภทสวยงามนั่นก็คือเรือเอกชัยนาวาครับบ้านกวนวันตำบลกวนวันอำเภอเมืองหนองคายจังหวัดก็หนองคายจะอยู่ร่องน้ำ น้ำเงินร่องน้ำที่สองฝั่งถนนครับ มาดูกันครับ ระหว่างเรือเท่าแก่เจ้าของหม้อก๋วยเตี๋ยวดัง
ครับ
จากจังหวัดปทุมธานีวัดศาลเจ้าแต่วันนี้เผลอครับไปยืมเรือลูกชายมาเล่น ลูกชายบอกว่าเมื่อวานน้อยจะไม่ให้วันนี้ก็น้อยใจพ่อแต่คุณพ่อก็ไปอ้อนวอนบอกว่าขอยืมสักงานเถอะเลยให้มาเล่นในนามเทพธรรมรัตน์เสียด้องบอกอย่างนั้นข้อมูลเล็กๆน้อยๆแล้วก็เอกชัยนาวาครับ เรือสวยของจังหวัดหนองคาย ดูสิว่า เรือเทพธรรมรัตน์จะทำอะไรเรือเก่งฉกาจฉกรรจ์ในอดีตและปัจจุบันได้ไม่ได้นั่นก็คือเรือเอกชัยนาวาครับท่านผู้ชม
โดยเฉพาะไม่ใช่เพราะเรือสวยอย่างเดียว
ครับ
เราต้องพูดให้เขาด้วยว่าเป็นเรือมารยาทยอดเยี่ยมทุกสนามในภาคกลาง
ถูกต้อง
นี่นะครับแล้วก็เป็นเรือเก่งซึ่งเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวหนองคาย
โดย ครับ
ในนามของเอกชัยนาวาควบคุมทีมงานโดยท่านอาจารย์วิเชียร และท่านนายกเอกชัยนะครับผู้ให้การสนับสนุนด้วย
ส่วนตัวเรือเอกชัยก็เพิ่งทำสาวใหม่ๆมาจากอู่โคตรไพลินเกิดน้อย
อ่าฮะ
ส่วนในนามเทพธรรมรัตน์ใช้ตัวเรือของช่างออดหนองดินแดง
นั่นแน่วัดข้างวัดข้าง
ลองดูความไหลลื่นวัดช่างมันอะไรเรือสมัยนี้อยู่ที่ฝีพาย
ก็มีส่วนด้วย
ใช่ ดูซิว่าเทพธรรมรัตน์วันนี้จะใส่น้ำมันหล่อลื่นมาเกียร์จะขัดหรือไม่ รู้ว่าเอกชัยเกียร์จะล้าในช่วงขึ้นเขา
เป็นคู่ที่3ตามตารางการแข่งขันเข้าทุ่น นิ่งแล้วเทพธรรมรัตน์จะอยู่ร่องน้ำหนึ่งร่องน้ำแดงฝั่งทางนี้ ส่วนเอกชัยนาวา จะอยู่ร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำสองฝั่งสปป.ลาว
เรือเทพธรรมรัตน์อยู่วัดศาลเจ้าใกล้ๆกับเรือสสสุภชัยนพขำหรือว่าสสเต๋าในนามเทพวชิรวิทย์แต่ว่าออก มาแล้วจ้า บายบายสายๆยังไม่บายแต่ทีนี้เริ่มสายแต่เรือก็ยังซัดกันมาอย่างถึงที่เรียกกันว่าตั้งอกตั้งใจพายกันมาเต็มที่ร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำแดงเหลือเสียด้องหรือว่าเหลือลูกชายในน้ำเทพธรรมรัตน์อยู่ร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำแดงพายกับร่องน้ำน้ำเงินเรือหนองคายพระท่านนายกเอกชัยอยู่ร่องน้ำเหมือนกวนวันเรือเอกชัยนาวาไม่กลัวศักดิ์ศรีบารมีรู้ว่าเรือเสียด้องนั้นไม่ธรรมดาแน่นอนพอเป็นพิพายชะกันชะกันพิพายชะกันชะกันก็ไล่บนไล่เบียดกันมาไล่แหลงจะแสงดีไล่แหลงจะแสงดีดูที่ว่าจะดีรอดปลอดภัยหรือไม่ได้มาร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำแดงเรือเทพธรรมรัตน์กัดไม่ไปไล่ตะคุบมาไล่ตะคุบมาจะมองตามสายตาเอกชัยนาวาได้ร่องน้ำที่ดีกว่าจะดีรอดปลอดภัยหรือไม่
และ
จากที่เรือทั้งคู่ใส่นวมสวมก็จับกันไปที่เรียบร้อยก็ซัดกันมาเต็มที่ครับดูสิว่าเท พธรรมรัตน์เรือดีจากวัดศาลเจ้าปทุมธานีเที่ยวนี้เจอเรือดีหนองคายควนวัดในนามเอกชัยนาวาไม่ใช่เอกชัยศรีวิชัยพระเอกชัยศรีวิชัยที่มาร้องเพลงมากันดูซิว่าเอกชัยเที่ยวนี้จะหนีเอาตัวรอดปลอดภัยได้ไม่ได้ในเมื่อเรือดีเทพธรรมรัตน์กดไปท้ายกดไปท้ายไล่ซัดไล่อัดขึ้นมาปีศาจน้ำเงินเจ้าของฉายาเจ้าของฉายาปีศาจน้ำเงินเจอปีศาจหรือว่าในนามพิงแพนเตอร์สีชมพูสีแห่งความรักสับหนีสับหนีดูซิว่าจะหนีได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่
ว้า
แล้วอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนครับเมื่อเทพธรรมรัตน์และขยี้ตีตึงมาเทพธรรมรัตน์และขยี้ตีตึงมาจะแซงแล้วจะแซงเอกชัยแล้วดูซิว่าเอกชัยจะยอมไม่แซงหรือไม่เอกชัยจะยอมไม่แซงหรือไม่แต่ถ้ามองตามสายตาถือว่าทีมงานของเทพธรรมรัตน์ตกที่นั่งลำบากอยู่ล่องน้ำที่เสียเปรียบแต่ก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แพ้ครับดึงสเปิร์โยกแสงขึ้นมาดึงสเปิร์โยกแสงขึ้นมาดูซิว่าเอกชัยนาวาที่คนในวงการเรือยาวขนานนามเพราะว่าเรือดำน้ำ2020พายกันมาสู้ยิบตา
ถ้าผายอย่างนี้เอาเถอะเว้ยนี่อันตรายจะแน่นอนครับในนามของเอกชัยนาวาล่องน้ำต้องเหมือนอยู่ฝั่งนู้นได้เปรียบตอนออกแต่ตอนนี้ทำท่าไม่ดีนะเว้ยเทพธรรมรัตน์ขี่คอแล้วเทพธรรมรัตน์ขี่ขึ้นมาประมาณ2คนในขณะที่เอกชัยนาวาตะเกียกตะกายไล่เป็นมายังไม่ลดละความพยายามไล่เบียดไล่บี้ไล่ขยี้ไล่เบียดไล่บี้ไล่ขยี้เทพธรรมรัตน์ยังนำอยู่เทพธรรมรัตน์ยังนำอยู่ประมาณ250เมตรสุดท้ายดูด้วยเอกชัยนาวาจะหมดไม่หมดหมดไม่หมดกอดขอได้ไม่ได้กอดขอได้ไม่ได้เอาเทพธรรมรัตน์หนีมาแล้วเว้
ดูที่ว่าจะหนีพ้นหรือไม่พ้นหนีพ้นไม่พ้นครับอยู่ร่องน้ำที่หนึ่งในน้ำของเทพธรรมรัตน์ครับใส่เสื้อออกสีน้ำเงินน้ำเงินครับแต่พิงแพนเตอร์สีชมพูนั่นก็คือเอกชัยนาวาอยู่ร่องน้ำที่สองร่องน้ำฝั่งเงินฝั่งกระนุนครับพยายามไล่บนไล่บนไล่บนขึ้นมาไล่บนไล่บนขึ้นมายังไม่ยอมปล่อยครับต่างคนต่างดึงสตกครับแต่เทพธรรมรัตน์ไม่ไว้ใจบอกเลยพวกเราหนีเว้ยพวกเราหนีเว้ยมาแล้วเพราะว่าในน้ำเอกชัยนาวาไล่ขยับขยื่นไล่ขยับขยื่นเริ่มจะเบียดขึ้นมาเล็กน้อยเริ่มจะเบียดขึ้นมาเล็กน้อยจะทันหรือไม่ทันไม่รู้ทันไม่ทันไม่รู้อีกประมาณ100
ย
กว่าเมตรอีกประมาณไม่ถึง100 เมตรนะครับจะเข้าเส้นชัยเอกชัยนาวาขยับขยื่นวิ่งขึ้นมาทันหรือไม่ทัน
คงไม่มีอะไรในกอไผ่ครับก็คงจะเสร็จศาลเจ้าปทุมธานีครับหรือว่าเทพธรรมรัตน์ครับมาจากอุบลราชธานีบอกว่าเอกชัยนาวาวันนี้แต่งตัวสวยแต่พายยังไม่สวยเท่าไหร่เที่ยวนี้ตอนในนามของเทพธรรมรัตน์ก็หิ้วเอกชัยนาวานั้นเข้าเส้นชัยก็พี่น้องครับสบายสบายครับเที่ยวนี้
ครับก็รอผลการตัดสินครับก็คณะกรรมการยกธงสี แดง ให้เรือในนามเฮ้ย ธรรมรัตน์เฮ้ย ธรรมรัตน์เสียด้องเป็นเรือชนะครับเที่ยวนี้และคู่ต่อไปนี้ เป็นเรือคู่ที่พี่น้องรอคอยและรอคอย ร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำแดง